何？
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเด็กวัด Lifestyle and Knowledge ครับผม วันนี้เราจะมาดูการขับ รถ การขับรถของเด็กวัดนะครับผม
พี่บิ๊กพี่ ผมอยากลองขับรถบ้างอะ
ครับผม
お前はもう死んでいる。何？
สวัสดีครับ ผมนายปณิธนันท์บรรณจิตนะครับ
ชื่อเล่นเหรอครับ
ชื่อเล่นชื่อพอตเตอร์นะครับ
อ่า
Hot, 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 hot.